กาโนรักคุณสวัสดีครับผมเภสัชกรณัฐวัฒน์จิโรจน์พงศ์ครับวันนี้ผมจะนำเสนอในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นข้อสงสัยดีกว่าตอบข้อสงสัยหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจริงที่มี สมาชิกหรือว่าลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปใช้เนี่ยเกิดความสงสัยแล้วก็ติดต่อเข้ามากับทางบริษัท นะครับคำถามอันหนึ่งก็คือส้มแขกช่วยอะไรเราทำไมบางครั้งสีของมันไม่เหมือนเดิมนะครับคนที่ซื้อไปบางล็อตบอกว่าสีอ่อนบางล็อตก็บอกว่าสีเข้มเพราะฉะนั้นอันไหนดีกว่ากันบางคนก็อนุมานเอาเองจากความรู้สึกว่าฉันว่าสีเข้มมันต้องดีกว่าเพราะมันจะต้องเข้มข้นมากกว่าอันนี้มันก็ออกจะใช้จินตนาการส่วนตัวมากเกินไปนะครับก็ไม่โอเคเพราะว่าบางทีไอ้สีอ่อนมันอาจจะมีตัวยามากกว่าก็ได้ผมเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันมาจากธรรมชาติแท้ๆที่เราไม่ได้มีการไปบังคับมันนะที่มันเกิดมาตามธรรมชาติแท้ๆเนี่ยการเก็บเกี่ยวในแต่ละฤดูกาลก็จะมีความแตกต่างกันของตัวยานั้นถ้านึกไม่ออกผมจะอธิบายง่ายๆเช่นส้มทุกคนเคยทานส้มใช่ไหมครับ ส้มในหน้าไหนรสชาติเข้มข้นที่สุดนะครับนั่นก็คือส้มในหน้าหนาวเพราะว่าส้มเนี่ยในหน้าหนาวก็คือฝนมันไม่ได้ตกอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นคือมันก็จะดูดน้ำเข้าไป ไม่เยอะเท่าไหร่นะมันก็เลยทำให้ส้มเนี่ยมีรสชาติที่เข้มข้นนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับส้มแขกก็เหมือนกันส้มแขกของเราเนี่ยผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นส้มแขกที่มาจากชายแดนใต้เลยทีเดียวนะครับเป็นภูเขานะจากเทือกเขาบูโดในเทือกเขาตรงนั้นเนี่ยเราก็ไปสอยส้มแขกที่เรามีพื้นที่ปลูกของเราไว้นั่นแหละส้มแขกพันธุ์นี้มันจะไม่เหมือนส้มแขกที่เราใช้คนใต้เขาใช้แกงกิน นะฮะมันจะเป็นส้มแขกลูกเล็กๆเหมือนกับเป็นส้มแขกป่าแบบนั้นน่ะขึ้นในที่ที่เป็นป่าในที่สูงหน่อยมันก็จะเป็นลูกเล็กๆนะครับแต่ว่ามีสรรพคุณทางยาที่ดีนะฮะบริษัทก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ยมาผลิตทีนี้การที่เราเก็บส้มแขกในช่วงฤดูที่แตกต่างกันปริมาณน้ำฝนปริมาณความชื้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันแตกต่างกัน มันก็เป็นผลทำให้ผงสีของส้มแขกสกัดเนี่ยมีความแตกต่างกันนะเราคงไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่ารอเหมือนส้มได้นะอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าเราอยากได้ส้มแขกสรรพคุณดีสุดเข้มข้นสุดต้องรอเดือนนี้ แล้วแปลความหมายว่าอีก11เดือนที่เหลือใน1ปีไม่ต้องกินใช่ไหมมันก็คงไม่มีใครคิดแบบนั้นนะครับเพราะว่าการใช้สินค้าการใช้ตำรับยาของเราเนี่ยเราจะเน้นในลักษณะของหมุนเวียนใช้หลายๆตัวแต่ใช้ตัวละไม่ต้องเยอะแล้วก็ใช้ความสม่ำเสมอต่อเนื่องรวมทั้งถ้าจะให้ดีก็คือดูแลสุขภาพในการ กินนะในการนอนในการขับถ่ายนะพวกนี้ในเรื่องทางจิตใจให้ดีควบคู่กันไปด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยมันก็จะทำให้เราประหยัดในการรับประทานยาทีนี้ ในส่วนของตัวส้มแขกเนี่ย นะฮะเพราะฉะนั้นผมเรียนแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะซื้อในช่วงไหนก็ตามแต่เนี่ยอาจจะเจอสีที่แตกต่างกันบ้างแต่สารสำคัญที่อยู่ในส้มแขกนะครับมันจะมีปริมาณที่แทบจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นักเพราะว่าในการที่เขาจะผลิตยาขายเนี่ยเขาก็จะต้องมีการตรวจนะครับวัดสารที่เป็น สรรพคุณทางยาสารตัวที่มันออกฤทธิ์อย่างเช่นในส้มแขกนี่ก็คือ HCA นะครับเขาก็จะต้องมีการตรวจวัด นะว่ามันมีในปริมาณเท่าไหร่ถ้ามันมีต่ำมากๆไม่ได้ตามเกณฑ์ก็อาจจะไม่ได้สามารถออกทำขายได้อย่าลืมนะครับสินค้าของเราเนี่ยคือมันส่งขายทั่วโลกนะฮะในประเทศต่างๆที่มีกาโนเอ็กเซลเข้าไปนะก็จะ ส่งไปทั้งในยุโรปทั้งในเอเชียทั้งใน ตะวันออกกลางนะเพราะฉะนั้นหลายที่เนี่ยก็ต้องทำให้เรามีมาตรฐานที่เข้มข้นที่สูงที่ดีพอสมควรเลยแหละคราวนี้อีกประเด็นหนึ่งบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมส้มแขกนี่มันเหนียวเหนียวนะฮะมันเหนียวเหนียวมันแคปซูลมันเหนียวแน่นมันเหมือนกับว่าจะหกออกมาอะไรแบบนั้นนะครับตรงนี้อยู่ที่กระบวนการในการเก็บรักษาเพราะว่าส้มแขกเนี่ยครับ เราทำเป็นผงยาออกมาในรูปแบบข้าวเกลือนะครับก็คือมีการแปรรูปสารสกัดจากส้มแขกเนี่ย แล้วก็มีการเติมเกลือบางอย่างลงไปมันเป็นเรื่องของการผลิตยานะครับเพื่อให้มันออกมาเป็นผงเป็นสูตรตำรับเป็นแคปซูลแบบที่เราทานอยู่เนี่ยได้ เพราะฉะนั้นในรูปแบบของเกลือของสารประกอบเนี่ยนะครับมันก็ดูดความชื้นได้ดังนั้นถ้าเกิดเราปิดไม่ดีเปิดกระปุกไว้หรือว่าเอาไปวางไว้ในที่ที่มันอาจจะมีชื้นๆหรือแดดส่องอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้คุณภาพของแคปซูลของตัวเนื้อสารนะครับมีความเปลี่ยนแปลงนะดังนั้นเนี่ยก็ ไม่เหมาะนะครับเราจะต้องเก็บในที่ไม่มีแสงแดดส่องไม่อับชื้นแล้วก็ปลอดภัยจากแมลงสัตว์ต่างๆต้องเก็บในที่ที่ดีพอสมควรเลยทีเดียวอากาศหมุนเวียนถ่ายเทปกติไม่อับแล้วก็ไม่ชื้นแดดไม่ส่องมันก็จะช่วยยืดอายุได้เราก็จะไม่เจอปัญหาว่าเอ๊ะทำไมส้มแขกของคนนี้เก็บไปทำไมมันแคปซูลมันหลอมรวมติดกันอะไรแบบนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ข้อมูลนะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของส้มแขกนะครับเดี๋ยวคราวหน้าครับเราก็จะมาดูในเรื่องอื่นๆกันต่อไปนะครับวันนี้ผมเภสัชกรณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงศ์ลาไปก่อนครับกาโนรักคุณสวัสดีครับ